ข่าวประชุมคณะกรรมการสหกรณ์คนของแผ่นดิน ในวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 สหกรณ์การเกษตรคนของแผ่นดินจำกัด ได้จัดการให้มีประชุมกรรมการคณะกรรมการดำเนินการ ครั้งที่ 8/2568 ขึ้น ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารศูนย์สูญ บวรราชธานีอโศก เพื่อพิจารณาวาระสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของสหกรณ์สำหรับปีบัญชีที่สิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ดังนี้ 1. รับรองงบการเงินสำหรับปีบัญชีสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2568 2. อนุมัติการจัดสรรกำไรสุทธิประจำปี 2568 3. อนุมัติแผนธุรกิจและประมาณการรายรับรายจ่ายประจำปี 2569 4. อนุมัติวงเงินอาจกู้ยืมและค้ำประกัน 5. อนุมัติการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของสหกรณ์เพื่อให้เป็นไปตามกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง มติและวาระที่ผ่านการอนุมัติการประชุมคณะกรรมการในครั้งนี้ จะถูกนำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ในวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 เพื่อให้ที่ประชุมใหญ่พิจารณาและอนุมัติในขั้นตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากอากุยเรวดีค่ะ